ครั้งแรกก็ซัดจัดสรรจิ๋วเลย
ใช่ค่ะ
โหดมาก โหดมาก ที่ดินซื้อใหม่แล้วก็คุมผู้รับเหมาเองก่ออิฐมวลเบาด้วย
ใช่ค่ะ
คนเดียวเลยด้วย
คนเดียวค่ะ
สุดยอด
เป็นเจ้าแรกๆที่ทำจัดสรร
ก็คือขึ้นมาเป็นจัดสรรจิ๋วเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิดจบโปรเจกต์ไป
ใช่ค่ะจัดสรรจิ๋วกลุ่มเป้าหมายเราก็จะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่รายได้เฉลี่ยก็ประมาณเดือนละ 15,000 ถึง 20,000 นะคะ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะทำจัดสรรจิ๋วเดิมทีทำอะไรอะคะ
เดิมทีที่บ้านทำโรงแรมค่ะ
ทำโรงแรมอ๋อแล้วเงินทุนตอนช่วงเริ่มต้นที่ทำโครงการนี้เอามาจากไหนอะคะ
อยู่พัทยาค่ะ โชคดีที่ว่าทางบ้านเรามีโปรไฟล์ทำโรงแรมอยู่
ค่ะ
ก็ทำโครงการเสนอแบงค์ไปว่าเราจะทำบ้านจัดสรรนี้นะเขาก็บอกดีดีดีครับผมช่วยเต็มที่ ส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาเรื่องเงินทุนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราไม่มีปัญหาเรามีปัญหาเรื่องเราไม่มีความรู้เลย เราเป็นโครงการแรก
ค่ะ
เราจะไปรอดไหมเป็นอะไรที่มันท้าทายดี
ที่เรียนไปอย่างเงี้ยคิดว่าจะเอาความรู้ตรงส่วนไหนเอาไปพัฒนาโครงการนะคะ
ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวบ้านแฝดต้องเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างไซส์ขนาดไหนทำไมไม่ทำไซส์คุณทำไมคุณแพรทำ499
อืม
หลังทำไมไม่ทำอย่างนี้เพราะอะไรอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อมัน
ค่ะ
เรารู้ก่อนเราจะได้ไม่พลาด คือเราเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วเงี้ยมันจะเหมือนเป็นทางลัด
งั้น ค่ะ
แต่ถ้าเราไปเรียนรู้ผิดผิดถูกถูกเราก็แก้ไปอย่างเงี้ยมันใช้เวลาบางทีแล้วมันก็อาจจะเป็นโรคประสาทได้ไมเกรนขึ้นได้
โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของคุณนาหญิงแกร่งนะคะที่ทำโครงการเดี๋ยวให้คุณนาบอกชื่อโครงการนิดนึงเผื่อมี FC ไป follow แล้วก็ไปซื้อบ้าน
อ๋อ ชื่อโครงการ CN Ville @304 เวสเกต ค่ะ อยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรม
อ่ะ
304 ปราจีนบุรีค่ะ
โอเคใครอยู่ปราจีนบุรีนะคะก็ลองแวะเข้าไปชมโครงการของคุณนาได้นะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ